สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนของการอัปเดตซีซั่นที่ 15 นะครับผม มีข้อมูลหลุดออกมาแล้วนะฮะ โดยอย่างแรกนะครับผมที่จะถูกอัปเดตเข้ามานั่นก็คือการตัดฟังก์ชันออกนะฮะ โดยการบรรจุกระสุนอัตโนมัติเนี่ยจะไม่มีไอ้ปุ่มใส่กระสุนอัตโนมัติอ่ะก็น่าจะเอาออกไปนะฮะ การปรับแต่ง reset เนี่ย UI จะไม่มีแล้ว ในตรงนี้ผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าหมายถึง UI ตัวไหนนะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับ แล้วก็จะมี Hint Marker นะฮะ ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ไม่มี Mini Map แล้วนะฮะ ถูกตัดออกไปหมดเลยนะ แล้วก็เอาฟังก์ชันการอัปเกรดออก อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหมายถึงอะไรนะ เดี๋ยวรอมาอีกทีก็แล้วกันนะฮะ มันแปลไม่ออกนะฮะ มันเป็นเหมือนศัพท์ทางการของเกมอะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของเข็มทิศด้วยนะครับผม เอาออกหมดเลยนะฮะ โดยทางทีมงานนะครับผมก็ได้อ่านถึงคอมเมนต์แล้วก็เห็นว่าผู้เล่นเนี่ยอยากจะได้โหมด hardcore นะครับผม โดยไม่มี minimap ไม่มี mini icon ไม่โชว์จุดไม่อัปเกรด และอยากได้โหมดกลางคืน บวกเพิ่ม nightvision บวกไฟฉาย บวกระบบแบตเตอรี่ด้วยนะ ทีมงานนะครับผมก็ได้สนองนี้นะฮะ โดยการเพิ่มโหมดในส่วนของโหมด hardcore มานะฮะ เป็น hardcore mode ปิดฟังก์ชันช่วยเหลือทั้งหมดนะฮะ ไม่มี auto reload ไม่มี hint marker ไม่มี minimap ไม่มีการอัปเกรด ไม่มีเข็มทิศ คือไม่มีอะไรเลยนะฮะ แบบดิบๆไปเลย ทีมงานนะก็ได้พูดถึงคล้ายๆอีกเกมเลยนะฮะ แต่ว่าไม่บอกนะว่าคือเกมอะไรนะ แล้วก็ทีมงานเนี่ยก็ได้บอกเพิ่มเติมว่าจะไม่ให้มันยากเกินไป อ่ะ ไอ้ตรงนี้ผมรู้เลยหมายถึงอะไร 1 ไม่มี friendly fire นะครับผม ก็คือทำ damage ใส่เพื่อนไม่ได้นั่นเองนะฮะ เพราะถ้าทำได้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเลื้อนกันไปกันใหญ่ เกมมันก็ยากอยู่แล้ว ถ้ามีแต่พวกเลื้อนๆเล่นด้วยกันเนี่ยก็คือสังคมเกมมันจะเน่านะครับผม เน่าเฟะแล้วก็โพสต์ด่ากันชุลมุนวุ่นวายนะครับผม ก็เลยน่าจะไม่มีในส่วนของตรงนี้มานะฮะ แล้วก็ระบบแผนที่เนี่ยน่าจะมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะหาทางออกไม่เจอแล้วก็มาบ่นพึมพำพึมพำใส่กันนะฮะ โดยในโหมด hardcore นะครับผมก็จะเปิดให้ทดสอบนะฮะ แต่จะเป็นทดสอบแบบจำกัดมากๆนะ เหมือนจะเป็นทดสอบแบบจำกัดมากๆด้วยของเซิร์ฟจีนนะ จุดประสงค์ของ hardcore mode เนี่ยทีมงานเนี่ยตั้งใจที่จะทำโหมด hardcore เนี่ยมานานแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับผมจึงเป็นจังหวะที่เหมาะนะฮะที่จะนำออกมาให้ผู้เล่นนะได้ลองเล่นกันเนาะ โดยจะเริ่มทดสอบ 3 map นะฮะ แต่จะเปิดให้เล่นก่อนแค่ ด้วยตัวผมเนี่ยแปลได้ว่ามันเป็นภาษาจีนนะ <laughs> ที่แปลได้ว่า Angel Turret อ่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าหมายถึง map ไหน มี map ใหม่มาหรือเปล่า อันนี้ก็รอชม ก็ถ้าในส่วนของตรงนี้นะครับผม สมมุติว่าเขาเอาโหมด hardcore มาพร้อมกับ map ใหม่ สมมุติมันก็ไม่มี map ให้เลยนะ มันน่าจะ hardcore เหมือนอีกเกมเลยจริงๆนะครับผม ก็คือไปงมเอาเองนะว่าทางออกมันอยู่ตรงไหน เปิด map ในที่อื่นดู ในเกมไม่มี map ให้ดูอะไรเงี้ย มันก็น่าจะสนองตัณหาของผู้เล่นได้ดีเลยนะว่าอยากจะให้มันเหมือนในเกมนะ แล้วก็จะปรับปรุงในส่วนของระบบเสียงนะฮะ ให้แยกแยะทิศทางระยะของเสียงชัดขึ้น อ่ะ อัปเดตในส่วนของตัวนี้มาก็เหมือนจะเป็นนัยยะที่ว่าจะเอาในส่วนของคลื่นเสียงออกด้วยหรือเปล่านะฮะก็ถ้าเอาคลื่นเสียงออกด้วยเนี่ยก็ตรงนี้ก็เหมือนจะสนองตัณหาผู้เล่นเหมือนกัน สนอง need ผู้เล่นเหมือนกันนะ เหมือนกับว่าผู้เล่นเนี่ยก็อยากจะให้มันมีมานานแล้วเนาะในส่วนของตรงนี้ แล้วก็คำถามในส่วนของ Hardcore Mode เนี่ย อัตรา drop เนี่ยและผลตอบแทนเนี่ยจะเหมือนโหมดปกตินะฮะไม่มีโบนัสอะไรทั้งนั้นนะครับผมไม่มีแบบว่าลงไปแล้วเนี่ยทุกคนจะได้ไอเทมที่มันมีมูลค่าแพงๆมากกว่าโหมดปกตินะฮะทั้งหมดทั้งมวลในส่วนของ Hardcore Mode นะฮะถ้าเสียงตอบรับดีนะครับผมอาจจะทำให้เป็นโหมดถาวรแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยโหมดอะไรวะเล่นก็ยากๆเล่นไม่เป็นเว้ยไม่อยากเล่น เล่นไปทำไมเล่นปกติมันก็ดีอยู่แล้ว จะทำให้มันยากทำไมทางผู้พัฒนาก็จะเอาโหมดนี้ออกนะฮะ ไม่เก็บไว้ให้เปลืองทรัพยากรนั่นเองเนาะแล้วก็มาถึงในโหมดกลางคืนนะฮะก็คือ Night Mode นะจะเปิดเฉพาะแผนที่ของคลังแสงเท่านั้นนะครับณตอนนี้มีอุปกรณ์ nightvision และไฟฉายด้วยนะฮะทีมงานบอกอยากให้มีระบบแสงเงาที่สมจริงแบบเกม PC แต่มือถือนะฮะยังทำได้ไม่ถึง ซึ่งบอกเลยว่าถ้าทำให้เหมือน PC เนี่ยก็อาจจะกินสเปคมากยิ่งขึ้นนะฮะถ้าจะเล่นตอนกลางคืนนะเพราะไอ้เรื่องแสงเงาทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันโคตรจะกินสเปคและทำให้ lag แล้วก็เพิ่มระบบเวลาในเกมนะฮะเริ่มจากพลบค่ำนะฮะกลางคืนแล้วก็เป็นรุ่งเช้านั่นเองนะและผู้เล่นนะครับผมก็จะเห็นเวลาเปลี่ยนไปตลอดทั้งแมตช์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีระบบใหม่นะเป็น Tactical Ability นะฮะเป็นระบบที่ผู้เล่นนะฮะจะมี 5 ช่องบวก 11 คะแนนสำหรับปรับแต่ง Tactical Ability นี้เป็นของตัวเองเนี่ยเลือกได้อย่างอิสระไม่มีการล็อกเป็น template แบบตายตัวนะครับผมยืนยันว่าจะไม่มี skill กดใช้แบบเกม MOBA นะฮะไม่มีเหมือนอีกเกมนะอะไรตาต้านั่นนะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมเป็นอารมณ์เหมือน perk นะฮะระบบใหม่นะยกตัวอย่าง Tactical Ability ลดเวลารอเปิดประตูตู้เซฟนะครับบันทึกตำแหน่งของศพที่ผู้เล่นเคยฆ่าไว้อารมณ์ก็ประมาณนี้นะฮะใจเย็นเด้อไม่ใช่แบบสกิลนะฮะไม่ได้เหนือมนุษย์หรอกไอ้พวกนี้มันก็แค่แบบตัวช่วยนิดๆหน่อยๆนะฮะ เนื้อหาอัปเดตทั่วไปนะฮะซีซั่นที่ 15 เนี่ยเพิ่มปืนใหม่ตามซีซั่นนะฮะเพิ่ม Experimental Item ใหม่ๆเนาะ ของเก่าๆหลายอย่างเนี่ยราคาจะถูกลงในตลาดเช่นโดรนนะฮะโดรนเนี่ยจาก 4 3 3 4 แสนเหลืออยู่ประมาณ 40,000 ดีที่ผมซื้อแค่ลำเดียวแถมพอหมดซีซั่นมันก็ยังเอาหายไปอีกน่าจะใช้มันคุ้มกว่านี้นะ 300,000 ตรูแล้วก็จะพูดถึงทางทีมงานนะครับผมก็จะพูดถึงในส่วนของอีเวนต์นะฮะก็ไม่มีอะไรละแต่ว่าก็นี่นะครับผมในส่วนของปืนใหม่นะฮะปืนใหม่ก็จะมี AA12 เนาะแล้วก็ scarh นะฮะตามมาด้วย g28 ด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คงเป็นโล่ด้วยนะครับผมโล่นี่ก็น่าสนใจนะแล้วก็ จะมีในส่วนของ nightvision นะครับ มีในส่วนของ nightvision มาแล้วนะฮะเป็นตาแมงมุมอย่างเฟี้ยว ผมนี่รอมาหลายซีซั่นนะครับผมไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาแล้วนะฮะมุมมองของ nightvision ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะซึ่งก็เป็นอะไรที่ โคตรจะเท่นะครับผมมุมมองก็จะดูกว้างขึ้นนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าราคามันจะแพงสักแค่ไหน ถ้าแพงพอๆกับ thermal ผมว่ายังไงคนก็น่าจะซื้อ thermal มากกว่านะฮะเพราะว่ามันจับความร้อนเห็นคนง่ายกว่า แล้วก็น่าจะเหมาะกับผู้เล่นมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นยิ่งเราใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเราก็น่าจะต้องหาอะไรที่มันดูง่ายๆนะครับผมแต่ถ้าคนจอใหญ่เนี่ยก็ไม่แน่นะฮะก็อาจจะมีใช้ nightvision ถ้ามันราคาถูกเนาะ สมมติมันราคาสักแสนอะไรประมาณนี้ <coughs> คนก็น่าจะซื้อนะครับผมมาใช้นะ เดี๋ยวผมจะขอพูดถึงปืนสักนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับผมในส่วนของปืน scarh เนี่ยเป็นหนึ่งในปืนที่ผมนั้นอยากจะลองเล่นมานานแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นปืน Battle Rifle ที่มีอานุภาพการทำลายล้างสูงนะ อารมณ์มันน่าจะคล้ายๆ FAL แต่ว่าลั่นช้ากว่าทำให้มันนิ่งเอามากๆนะครับผมระยะกลางไกลเนี่ยก็น่าจะมีประสิทธิภาพดีกว่า FAL อย่างแน่นอนนะเนาะเดี๋ยวถ้ามาเนี่ยผมไม่พลาดที่จะเอาลงเลยแบบรัวๆนะฮะแล้วก็ปืน AA12 เนี่ยเป็นปืนลูกซองใหม่เนาะซึ่ง มันอาจจะลั่นรัวกว่าหรือเปล่าในส่วนของยูซัสนะแต่เรามารอดูกันอีกที แต่ผมว่ามันน่าจะนิ่งกว่าหรือเปล่าเนาะและในส่วนของ g28 นะไอตัวนี้ปืนตัวนี้ผมเองก็ไม่เคยจับไม่เคยหยิบมาเล่นในเกมอื่นๆนะ แต่ผมอาจจะแต่ขนาดกระสุนของมันนะครับผมก็เทียบเท่ากับปืน M110 นะถ้าใครมีข้อมูลหรือว่าเคยเล่นปืนนี้ในเกมไหนๆมาก่อนเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมว่ามันแตกต่างยังไงกับปืน M110 นะข้อดีข้อเสียมัน แตกต่างกันยังไงนะครับผมเองก็อยากรู้นะมันเบากว่าหรือเปล่าหรือว่าระยะวางผลมันดีกว่าอะไรหรือเปล่าเนาะณตอนนี้นะครับผมเราเห็นมาแค่3กระบอกอ่ะ ถ้าจำในซีซั่นก่อนนะครับผมได้เนี่ยมันก็เหมือนจะเปิดเผยมากันแค่2กระบอก แล้วมันก็จะมาทีหลังอีก1กระบอกนั่นเองเนาะยังไงในส่วนของปืนใหม่เนี่ยเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับผมว่าจะมีปืนอื่นมาอีกไหมนะ3กระบอก สำหรับผมมันก็ดูน้อยๆเนาะ แต่ว่านั่นแหละฮะโหมดซอมบี้จะมาแล้วแล้วดูปืนที่มันให้มาก็รู้สึกว่าจะเป็นแต่ปืนที่ดูหนักดีนะครับผมเป็นอาวุธที่ดูทำลายล้างค่อนข้างจะดีอย่าง ลูกซองรัว <laughs> รู้กันอยู่นะครับผมว่าอานุภาพทำลายล้างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วเนาะ แล้วพูดถึงโล่นะครับผมในส่วนของโล่เนี่ยมันก็ เป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยเหมือนจะอยากจะลองเล่นอยู่นะอยากจะลองใช้ดูว่า ถ้าใน arena มันมีโล่เนี่ย มันจะไม่ CQB เหมือน Ready or Not เลยเหรอวะก็อาจจะเอามาผนวกกับ map ใหม่ที่กำลังจะถูกเพิ่มเข้ามานั่นก็คือ Airport นะครับผมที่เป็นเหมือนกับหอบังคับการบินเนาะ ตัวโล่ก็อาจจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นคนอาจจะใช้มากยิ่งขึ้นแต่ผมว่ามันไม่น่าจะแข็งมากน่าจะโดนยิง ไม่นานก็น่าจะพังเหมือน เหมือนโล่ติดปืนเปล่าวะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูอีกทีก็แล้วกันนะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมทั้งหมดทั้งมวลในส่วนของการอัปเดตในซีซั่นที่15ที่ทางทีมงานนะครับผมได้ปล่อยออกมาให้เรานั้นได้รู้ก่อนนะฮะไว้เจอกันนะผมสวัสดีฮะ